วันนี้ พามาชมมะนาวในสวนนะครับ มะนาวเราก็ปลูกไว้ไว้ไว้หลายต้นเหมือนกัน นะครับปลูกไว้หลายต้นเหมือนกันนะครับ แต่ว่า อ่ามันก็ตายไปเยอะแล้ว นะครับตายไปเยอะแล้ว นะครับ บางทีแล้ว บางทีแล้วอ่า เราก็ อยากให้มันอยู่แต่ว่า มันก็อยู่กับเราไม่ได้นานนะครับเพราะว่าบางทีแล้วหน้าร้อนเนี่ย บางทีเราก็รดน้ำไม่ไม่พอนะครับรดน้ำไม่พอ นะครับรดน้ำไม่พอคือคือเราเราก็เนี่ยเราก็เปิดน้ำจาก จากอ่า submerse นะครับน้ำบาดาลจาก submerse เนี่ยเอาเข้ามาในในสวน นะครับเอาเข้ามาในสวน เราก็
บรรหารอดีตสทเตหินปูนเบอร์สองนายโกวิทพิรมจิตเอกเวลากาแฟเบอร์สามนายประวัตินารพลหรืออดีตสทปูเบอร์สี่นายธันวารัตนานิคมป๋าหน่วยจริงใจไฟพัฒนาเบอร์ห้านายธีรวิทย์แจ่มขาวอาร์ตวังเสือเท่าเบอร์หกนายธนงศักดิ์พุทธมาศอดีตประธานสภาอุดี้เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้า
เราจะให้ดู อินทผลัมด้วยนะครับอินทผลัม กำลังสวยทีเดียวนะครับ ยังแต่ว่าเนี่ยห่อได้แล้วนะห่อได้แล้ว นะครับ นะครับสกดกนะครับอินทผลัม อ่าก็ให้ดูกันนะครับ ให้ดูกันไปปังไปพลางๆก่อนนะครับ อินทผลัมต้นนี้ ต้นนี้เป็นออกลูกมาเป็นปีที่สี่ปีที่ ปีที่สี่แล้วนะปีอาสามปีที่สามนะครับ ออกลูกปีที่สาม คนงานก็ไม่ค่อยจะว่าง นะครับเนี่ย
เวลายกระดับคุณภาพชีวิต
อ่า
พี่น้องชาวตำบลพันนานิคมกลุ่มพัฒนาพันนาใหม่โดยผู้สมัครนายกเทศมนตรีตำบลพันนานิคมเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งดรสุวัฒน์สื่อกลางเบอร์หนึ่งพร้อมทีมสมาชิกกลุ่มพัฒนาพันนาใหม่เขตหนึ่งและเขตสองเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หกคิดได้ไกลร่วมใจพัฒนานำประชาสู่จุดหมายดรสุวัฒน์สื่อกลาง เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลพันนานิคมเขตสองโปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หกเบอร์หนึ่งนายชัดชัยบรรลือหารอดีตสทเตหินปูนเบอร์สองนายโกวิทพิรมจิตเอกเวลากาแฟเบอร์สามนายประวัตินารคนหรืออดีตสทปูเบอร์สี่นายธันวารัตนานิคมป๋านวลจริงใจไฟพัฒนาเบอร์ห้านายธีรวิทย์แก่นขาวอาร์ตวังเสือเข้าเบอร์หกนายธนงศักดิ์พุทธมาศอดีตประธานสภาอุดดี้
พระอาทิตย์ดูพระอาทิตย์ขึ้นเต็มเต็มนะครับพระอาทิตย์ขึ้น
เบอร์หนึ่ง เบอร์สองเบอร์สาม เบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หก
เต็มเต็ม นะครับ
โปรดกา
อ่าวันนี้ก็ขอลงคลิปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ